อืมกำลังไข่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็พามาดูเล้าไก่ของเรา ไม่ได้เข้ามานานละ ไปทำแต่คลิปต้นไม้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีเวลาแล้ว และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงที่ผ่านมาที่ที่เราพักคลิปไก่ไว้ก่อน เพราะว่าไก่เราป่วย ป่วยเป็นโรคนี่ค่ะ โรคฝีดาษ ฝีดาษไก่ค่ะ ก็คือตอนนี้ที่เรามาทำนี่คือหายแล้ว หายดีแล้วนะ อ่ะ เนี่ย ดูตะกร้านี้ดีกว่าเนาะ กำลังไข่อยู่ นี่ค่ะ เขาหายแล้ว ในหงอนในอะไรไม่มีแล้ว ตอนที่เขาเป็นนะคะ เอ่อ ฝีดาษไก่ก็จะเป็นตุ่มหนองๆ ตุ่มมีหนองเหลืองๆขึ้น ตุ่มเล็กตุ่มใหญ่แล้วแต่อาการเนาะ แล้วแต่เวลา เป็นนานก็ ก็ตุ่มใหญ่หน่อย พอนานก็จะแตก แล้วก็ตกสะเก็ดหายไปเองค่ะ ไก่เราเลี้ยง สี่สิบ ตัวก็เป็นอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็ไม่ตายนะคะ ก็คือฝีดาษไก่ ไม่ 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 ไม่มีเปอร์เซ็นต์การตาย ถ้า ถ้าไม่ร้ายแรงมาก ของเราเป็นนี่รู้สึกเป็นฝีดาษแห้ง คือจะเกิดภายนอก อยู่ข้างนอก เป็นตุ่มข้างนอก ให้เรามองเห็น แต่จะมีรุนแรงหน่อยก็คือ อ่า ฝีดาษเปียก แบบเปียก คือเป็นข้างในให้เจ็บใน ในทางเดินอาหารใน อ่า เกี่ยวกับหลอดลม กินน้ำกินอาหารไม่ได้ค่ะ นั่นคือเขา เขาหนักแล้ว แต่เราไม่ใช่เนาะ เราโชคดีไป มัน มันเกิดมาจากหลายสาเหตุ เราก็ระบุไม่ได้ เพราะเราเข้าไปดูในที่พี่ๆน้องๆใน YouTube ทำอะ มันหลายสาเหตุมากค่ะทุกคน ทั้งเรื่องอาหาร เรื่องสภาพสิ่งแวดล้อม มัน มันเป็นหลายอย่างสรุปไม่ได้ แต่ไก่ ไก่ไข่อ่ะ เขาจะมีวัคซีนมาแล้วนะ อ่า วัคซีนกัน กันโรคต่างๆ ฝีดาษด้วย จะมีวัคซีนมาแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ช่วงที่เป็น เป็นช่วงที่ฝนตกหนักมาก อากาศก็ชื้นก็แฉะ มียุงมีอะไร สาเหตุ สาเหตุหนึ่ง ยุงด้วยนะ ยุงด้วย ยุง ยุงทำให้ ให้เป็น เป็นโรคฝีดาษไก่ได้ด้วย นี่ค่ะ ก็คือถ้า ถ้าเป็นเนาะ อาการก็จะเป็นตุ่มตามหงอนตามเดือยเขานี่แหละที่มีเนื้อโผล่มานี่ค่ะ ช่วงนี้ช่วงอะไรเนี่ย จะเป็นตุ่ม เป็นตุ่ม ตอนนี้หายแล้ว ที่เราทำนี่คือหายแล้ว ที่เรายังไม่ทำคลิปครั้งแรก เพราะเรา เราก็คือครั้งแรกของเราที่เลี้ยงไก่ไข่ ก็ยังไม่มีประสบการณ์ เราก็อยากจะทดลองว่า อ่าใช้ยาอะไรแล้วเขาหายจริง หายจริงหรือเปล่าเราถึงจะจะลงคลิปให้ อ่าเพื่อนๆทุกคนดูจะได้ไม่ไม่พลาดกันเอาความจริงมาคุยกันเนาะทุกคน อ่า ตอนนี้หายแล้วค่ะหายหายดีแล้วครบทุกตัวเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ หายดีหมดแล้ว เนี่ยที่เห็นหลัง ม่วงๆนี่คือยาม่วงนะคะยาเจนเชียนไวโอเลต อ่ายาที่ใช้ป้าย ลิ้นป้าย กระพุ้งแก้มปากเด็กหรือเนี่ยเราเราก็ใช้กันตอนปากเป็นแผลร้อนในเนาะ นั่นเราเราเราใช้ยานั้นมาป้ายก็หายแล้ว ก็หายแล้วนะคะนี่นี่แหละนี่แหละเออเราใช้ยานี้ค่ะทุกคน เราใช้ยาม่วงนี่แหละ ป้ายเราป้ายประมาณห้าวัน ที่จริง สามวันก็ก็น่าจะดีขึ้นแล้วแต่ว่าเพื่อความมั่นใจเราก็เลยใช้ ป้ายแค่ห้าวัน ป้ายทุกตัวเลยตัวไหนเป็นเยอะก็ป้ายเยอะเลย ป้ายเราป้ายแค่เช้าบางคนเขาป้ายเช้าเย็นเลย แต่เราป้ายแค่เช้าอย่างเดียว เวลาเดียวที่จริงมีมียากินด้วยค่ะแต่เราไม่มั่นใจว่า ว่า <chuckles> มันเป็นกินเข้าไปข้างในเราไม่รู้เนาะว่าเกิดอาการอะไรเรากลัวเราแก้ไขไม่ทันเพราะเรามือใหม่เราก็เลยใช้ ใช้วิธีทาภายนอกดีกว่าเอายาม่วงมาทา ทาตามตุ่มตามอะไรที่เขาเป็นนี่แหละ นี่ค่ะ สี ม่วงยังติดอยู่เลยอันนี้หายแล้ว สีม่วงยังติดอยู่เลยนี่ค่ะทา ทาเราทาประมาณห้า ห้าวัน ก็ พอเขาไม่ได้มีอาการ ติดต่ออะไรเพิ่มเติมเราก็เลยหยุด แล้วก็ซึม อะไรก็ไม่มี แต่ช่วงแรกๆที่เขาเขาเขาเป็นนะคะเขาจะมีอาการนะ คือ ไม่กินอาหารไม่กินน้ำ จะซึมบ้าง เป็นบางตัว แต่เห็นได้ชัดคือไม่กินอาหารไม่กินน้ำ แล้วเขาก็จะมีผลัดขนบ้าง ผลัดขนโอ้ยตอนนั้นผลัดขนเยอะเลย เราก็ไม่รู้สาเหตุมาจาก อะไรกันแน่อาหารหรือว่า อ่า สิ่งแวดล้อมหรือว่าอะไรไงมันเป็นได้เยอะเราสรุปอะไรไม่ได้เลยเราก็เลยแก้ไข ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็เลยแก้ไขที่ปลายเหตุเลยแล้วกันทายาก่อนกันไว้ ค่ะ ก็นั่นแหละตามนั้นแหละตามที่เห็นคือตอนนี้คือดีขึ้นหมดแล้ว ไม่มีอาการซึมไม่มีอะไรแล้วกลับมาไข่ได้ ช่วงนั้นคือ ลืมบอกไข่ ไข่น้อยลง จากสี่สิบตัว ไข่เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง <chuckles> ไข่น้อยลงมาก ค่ะตอนนั้นตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นหมดแล้ว ก็เป็นเป็นว่า อ่าฝีดาษไก่ ที่เกิดขึ้นกับเราเนาะ ใช้ยาม่วงนะคะ ใช้ยาม่วง ทาได้ หายเราลองมาแล้ว นี่ค่ะ ก็กลับมาไข่กับอะไรปกติแล้วเหมือนเดิม ไข่ใบใหญ่ขึ้นด้วยค่ะทุกคน ไข่เริ่มใบใหญ่ขึ้นจากเมื่อก่อนมี อ่า เบอร์สี่ เบอร์ห้าเยอะ เดี๋ยวนี้เป็นเบอร์สาม หลุดไปเบอร์หนึ่งก็มีบางที ตอนนี้ ตอนนี้แย่งกันไข่อยู่ ชอบตะกร้านี้อ่ะเบ่ง อันนี้เบ่งอยู่ นี่ค่ะทุกคน ตามนี้เลยค่ะ อ่า ฝีดาษไก่ อ่า ใช้ยาม่วง ทาได้นะคะ ภายนอกนะ ค่ะ ประมาณ สามถึงห้า วัน ถ้าจะให้ชัวร์ก็อาทิตย์หนึ่งไปเลย นะคะ อาการเหมือน เหมือนเป็น อ่า เอ่อ ระยะเวลาหลังจากเดี๋ยว ระยะเวลาหลังจากที่เราทาไปแล้วนะ เราทาห้าวันเราก็ปล่อยไว้ อ่า ประมาณเข้าที่ที่สาม เขาเริ่มดีขึ้นค่ะ กลับมาไข่เหมือนเดิมนะ ปกติ ค่ะ กลับมาเหมือนเดิมแล้ว อ้วนท้วนเหมือนเดิม กินอาหารได้ กินน้ำ กินอาหารได้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ก็คือหายแล้ว นะคะ ตามนี้แหละ ถ้าใครที่มีปัญหานะ ที่เลี้ยงไก่ไข่เนาะ ถ้ามีปัญหาอย่างนี้ก็ลองเอาวิธีเราไปใช้ดู เผื่อ เผื่อได้ผล เพราะเราลองมาแล้วนะคะ โอเค ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์บ้าง ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ